รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ต่อมสำนึกอักเสบหรือไง ทำให้ใจไม่ดี ต่อมสำนึกอักเสบแบบนี้ ไม่มีใครเอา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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง รายการคลิปละครสั้นอารมณ์ดีที่จะมาร่วมกันสร้างสรรค์จิตสำนึกความเป็นพลเมืองให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ และผู้ชมทั่วไปด้วยสาระและความสนุกสนานครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันกระตุ้นต่อมสำนึกดี สร้างสรรค์สังคมดีๆ ให้น่าอยู่ในวิถีประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปสำรวจพฤติกรรมยอดแย่ของคนในสังคมที่ฮิตติดชาร์ตเพื่อป้องกันไม่ให้ความสูญเสียเนี่ยเกิดขึ้นกับทุกคนได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะเราจะขอเปิดประเด็นที่เราจำเป็นจะต้องมีความซื่อสัตย์กันหน่อยกับเรื่องนี้เลยค่ะ ที่เป็น Talk of the Town ในทุกๆซีซั่นเลย นั่นก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นเอง บอกเลยว่าถ้าไม่เคยเจอเนี่ยตกเทรนด์นะคะ
แค่ได้ยินชื่อเนี่ยก็ปวดหัวแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การโกงธรรมดานะครับ แต่มันคือกลโกงสารพัดมุกหลอกขั้นเทพที่ทำให้ความเสียหายของคนในประเทศไทยเนี่ยปีละนับหมื่นล้านเลย
ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นเทพแห่งความชั่วทั้งปวงเลยก็ว่าได้นะคะ วันๆเนี่ยคิดแต่จะเอากลโกงมุกใหม่ๆมาเพื่อหลอกให้คนอื่นเนี่ยโอนตังค์ให้
จริงครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกับจุดจบของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันครับว่าเขาจะต้องเจอกับอะไรบ้าง
งั้นเราไปรับชมคลิปละครสั้นกันเลยดีกว่า มาร่วมสร้างจิตสำนึกพลเมืองไปด้วยกัน กับตอนที่มีชื่อว่าจุดจบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปดูเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ขอบคุณนะคะ แล้วมาใหม่นะ เบอร์ใครไม่คุ้นเลย สวัสดีค่ะ ร้านแซ่บเวอร์ by จ๊ะจ๋าค่ะ
นี่ที่ไหนเนี่ยใช่ที่รักหรือเปล่า
นี่มีทุกอย่างเลยนะคะ ลาบน้ำตกซกเล็กซกใหญ่ แต่ไม่ซกมกนะคะ
แต่เอาไลน์น้องได้ปะเฮ้ย
มันน้องมันน้องอะไรกันหกสิบแล้ว แต่ก็ยังแซ่บเวอร์อยู่นะคะ
เชื่อหรอกเสียงน่ารักขนาดเนี้ยฟังก็รู้ว่าไม่ถึงยี่สิบห้า
แค่ฟังเสียงก็หลอกแล้ว
อยากให้น้องมาร้องเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ให้ฟังจังอะ พอถึงท่อนหลงปังปุ๊บจะได้หลงเราไงเอ้ย
น้องจ๋าจ๋าจ๋า
อยากวิดีโอคอลแบบเห็นหน้าจังเลยอ่ะ อุ๊ยแต่ถ้าไม่สะดวกไม่เป็นไรนะเข้าใจแหละว่ามีแฟน
อุ้ยยังไม่มีแฟนค่ะโสดมากค่ะ
จริงเหรอ ยังไม่มีใช่ไหม งั้นเดี๋ยวคืนนี้ ขอคอไปหาได้ไหม
จริงเปล่าอ่ะ
เจอกันนะจ๊ะคืนนี้ เหยื่อรายที่สิบเก้า
คนแก่นี่หลอกง่ายจริงนะเว้ย
น้องจ๊ะจ๋าโอนหมดตัวแน่
ขายยันฟันปลอมและไม้เท้าอ่ะบอกเลย
ไม่เหลืออะไรแน่
ฮะ เดือนก่อนโอนไปห้าหมื่นบอกว่าน้องสาวต้องผ่าฝีที่หลังอาทิตย์ที่แล้วโอนไปหนึ่งแสนบอกว่าพ่อต้องผ่าตัดไส้ติ่งคราวนี้ขอสองแสน น้องต้องผ่าลิสีดวง
โอ้ย โอ้ดูสิจะนั่งก็นั่งไม่ได้ น้องชายของพี่อดทนหน่อยนะน้อง น้องจ๋าดูสิน้องพี่จะนั่งยังนั่งไม่ได้เลยแล้วถ้าไม่มีเงินไปผ่าตัดนะมีหวังน้องชายพี่อะลิสีดวงแตกตายแน่ๆเลย นะน้องจ๋า
เออเออ สองแสนเลยนะ
น้องเจ็บพี่อู๋ก็เจ็บโอนเงินให้พี่อู๋หน่อยนะน้องจ๋า พี่สัญญาถ้าน้องพี่ได้ผ่าตัดเมื่อไหร่อ่ะพี่จะพาพ่อแม่ไปสู่ขอน้องจ๋าทันทีเลยเนาะ
จะหลอกให้เขาดีใจขึ้นนะ
ไม่หลอก
เออนึกออกวันก่อนที่ตัวเองอ่ะบอกให้เขาหาเพื่อนที่อายุรุ่นเดียวกับเขาแล้วก็ยังโสดอ่ะเขาหาได้แล้วเป็นเพื่อนในเฟซ แต่ว่า เอาไปให้เพื่อนจีบจริงๆนะไม่ใช่จีบเองนะไม่งั้นน้องจ๋าจะหึงแล้วเนาะ
รักเดียวใจเดียว
เว้ยเว้ยลูกค้ามาเดี๋ยวมาคุยใหม่นะแต่
จ้าเต
เดี๋ยวมา รับอะไรดีคะ
เอ้ยเดี๋ยวพอได้เบอร์เพื่อนไอ้ป้านั่นนะถึงคิวแกแล้วนะเว้ยนุกสายหนึ่งโทรไปหลอกให้เชื่อใจ
ส่วนฉันนะสายสองหลอกให้กลัวฉันจะบอกว่าฉันมาจากกรมสรรพากร งานเนี้ยนะได้ข่าวว่าเพื่อนในเฟซนางป้าเนี่ยสร้างธุรกรรมมันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงหรือฉ้อโกงภาษี
ตามด้วยฉันสายสามตัวเชือดดาวเด่นแห่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะเชือดให้หมดตัวเลยจะหลอกให้เสียผู้เสียคนเลย
ฉันขอเปลี่ยนสายสามบ้างได้ไหมอ่ะฉันอยากเป็นดาวเด่นอย่างแกบ้างอ่ะนายทุนไต้หวันเขาจะได้เลี้ยงหมูกระทะฉันเหมือนแกบ้างไง
ใช่ คราวหน้าฉันขอโชว์เหนือบ้างดิ
ได้เลย เหม็นแก่มากเลยเลยที่จับมือเนี่ย
ยุ่ยไหม
ยุ่ยเหนียวติดมือเลย
ที่รักเมื่อไหร่จะมาสู่ขอเขาเนี่ย เขาโอนตังไปให้เรียบร้อยแล้วนะที่รักอยู่ไหนอะที่รักอยู่ไหน
ไอ้โอ้ กว่าจะหาตัวเจอได้นี่ต้นมันบอกนะว่าแกมาอยู่ที่โรงพยาบาลจิตเวชนี่ทุกวันเลย
แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ยอย่าบอกนะว่าหล่อเป็นบ้าเลย
ก็แม่ฉันน่ะดิเป็นผู้ป่วยทางจิตไปแล้วอะ
ทำไมถึงเป็นงั้นน่ะ
ญาติฉันบอกว่ามีผู้ชายมาหลอกแก ไปหลายล้านเลยอะหมดตัวเลย
เมื่อไหร่จะมาขอเขาอ่ะ เขาโอนเงินค่าสินสอด
คนนี้เลยป้าคนที่ฉันโทรไปหลอกโอนเงินให้นี่ว่ะ
ฮะ อย่าบอกนะว่าใช่
ป้าคนนี้แหละ
โอ้โหไอ้ไอ้เลวไอ้นุกครับ
อย่าทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวนี่ลูกอูเอง มันเป็นมิจฉาชีพหลอกเงินแม่
ทำแฟนฉันทำไมทำแฟนฉันทำไม
ไอ้พวกนี้แหละที่มันโกงเงินฉันไปเป็นไงล่ะสมน้ำหน้าอย่างนี้เขาเรียกว่าเวรกรรมตามทันไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาชั่วคนไทยมีปัญหาก็เพราะพวกต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกแกประเทศชาติมีปัญหาก็เพราะพวกต่อมสำนึกอักเสบอย่างพวกแกเที่ยวหลอกเงินคนอื่นเขาเป็นไงล่ะคราวนี้โดนกับแม่ตัวเอง สบายใจยัง
ไอ้พวกคนไม่มีความซื่อสัตย์ เลวจนหาที่ติไม่ได้ งานนี้ติดคุกยาวแน่
ไอ้คนไม่ซื่อสัตย์ไอ้คนไม่ดีอย่างนี้ต้องตีให้ตายตีให้ตาย
เฮ้ยอย่างนี้นะ อย่างนี้ไปไหน มานี่
รังเกียจในสังคมนั้นง่ายแต่ทำแล้วละอายแก่ใจแค่ไหน ตัวเราเท่านั้นที่รู้
โอ้โห ไอ้เจ้าอูเนี่ยคิดว่าจะหลอกคนอื่นได้ง่ายๆเหมือนเดิมนะครับ เป็นยังไงล่ะ สุดท้ายโดนเข้าให้กับแม่ตัวเองบอกเลยเจ็บนี่อีกนาน
ใช่เลยค่ะ เห็นกันชัดๆเลยว่าเวรกรรมเนี่ยมีจริง แต่มันยังไม่พอนะคะ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยต้องโดนกฎหมายจัดการอย่างเด็ดขาดอีกด้วย
ใช่ครับ เพราะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย บางคนบางครอบครัวนะครับ ถึงขั้นยอมหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินกันเลย และที่สำคัญมีบางคนถึงขั้นคิดฆ่าตัวตายเลยครับ
จริงค่ะพี่ปอน แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์มันคือขยะของสังคมนะฮะเราก็อยากให้ฝากรัฐบาลช่วยจัดการให้จริงจังกับตัวนี้ แล้วก็ออกกฎหมายคุ้มครองประชาชนในเรื่องของคอลเซ็นเตอร์นี้ด้วยนะครับ ก็อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลนะครับ
กฎหมายในการควบคุมซื้อซิมการ์ดจำกัดให้ซื้อคนละได้ไม่กี่อัน แล้วคนซื้อก็ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนติดตามตัวได้ทำไมไม่ออกกฎหมายจริงจังไปเลย ไม่งั้นคนอื่นก็ซื้อไปทำซิมเถื่อนกันแล้วหลอกคนทั่วทั้งประเทศ
ผมว่าก็ชัดแล้วนะครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเป็นมหันตภัยร้ายแรงที่มากับเทคโนโลยีง่ายๆ เพื่อมาหลอกคนเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะรวยหรือจนมันก็เอาหมดค่ะ มูลค่าความเสียหายของคนไทยทั้งประเทศ นับหมื่นล้านบาท นี่มันสะเทือนเศรษฐกิจระดับประเทศของเราเลยนะคะ
พี่ครับมันเป็นภัยใกล้ตัว แถมมันยังอยู่แค่ในมือถือเราอีก อย่างนี้เราควรทำยังไงดีล่ะครับ
อย่างแรกนะคะ เราต้องมีสติอย่าไปกลัว แล้วก็เราจะไม่ตกเป็นเหยื่อค่ะ
ถูกต้องเลยครับผมยิ่งรู้ว่ามีเบอร์แปลกๆโทรมานะครับแล้วมันหลอกให้เราเชื่อในสิ่งที่เราไม่เคยเกี่ยวข้องมาก่อน เชื่อไว้ได้เลยครับว่าไม่ใช่แน่นอน
ผมจะคอยเตือนสติตัวเองครับ
ไปถึงแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ ความไม่ซื่อสัตย์ไม่เคยนำพาใครไปพบกับจุดจบที่ดี แต่ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์สุจริต ตัวคุณ ครอบครัวคุณ และประเทศดีขึ้นได้อย่างแน่นอนค่ะ
ร่วมสนุกในรายการต่อมสำนึกอักเสบหรือไง
พฤติกรรมยอดแย่ของคนในสังคมที่ฮิตติดชาร์ตและที่คนส่วนใหญ่เจอแก๊งคอลเซ็นเตอร์สะท้อนรากฐานประชาธิปไตยในข้อใด ข้อ หนึ่ง ความซื่อสัตย์ ข้อ สอง ความรับผิดชอบ ข้อ สาม ความมีเหตุผล คำตอบที่โดนใจ สิบ ท่านแรก จะได้รับตุ๊กตาน้องซน กระเป๋าที่ระลึกจากสถาบันพระปกเกล้า ภายในวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้รับความสนุกสนานและก็ข้อคิดดีๆนะครับ และพบกันใหม่ทุกวันเสาร์ สิบเอ็ดโมงเช้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อมรินทร์